ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
It's up to us to take our city back. Thing is, we can't do it alone. We need to recruit a resistance.
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เพราะเราทุกคนคือแกนนำ Review Watch Dog Legion ค่ะ บน PlayStation สี่ เมื่ออำนาจตกอยู่ในความไม่ชอบธรรม ความเหลื่อมล้ำ การกดขี่ ริดรอนสิทธิเสรีภาพ มากเกินความจำเป็น สังคมอดทนต่อความอยุติธรรม มากกว่าความจำเป็น พวกเขาจึงลุกขึ้นมา
Had a good run there for a while. Now it's all riots, bombings.
เกาลัดนะคะไม่ได้พูดถึงประเทศสารขันนะ แต่เกาลัดเนี่ยกำลังเล่าถึงเนื้อหาในเกม Watch Dog Legion ค่ะ Watch Dog Legion เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องแบบเริ่มต้นได้น่าสนใจนะ แล้วก็จับประเด็นอมตะนะคะในสังคมการเมืองสังคมโลกนะมาสะท้อนในอีกบริบทหนึ่ง ซึ่งความจริงอาจทำไม่ได้เลยค่ะ เนื้อหาหลักของเกมนะคะก็คือการโค่นล้มอธิปไตยที่ไม่ชอบธรรม ปลดแอกประชาชนทั่วไปให้มีชีวิตที่ไม่ถูกกดขี่ โดยผ่านการเล่นแบบทำภารกิจไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการแฮกข้อมูล ซึ่งก็พ้องในโลกเวลาปัจจุบันนะคะ ที่การต่อสู้แบบสงครามเย็น สงครามตัวแทน หมด แล้วก็เอาไปแล้วค่ะ ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลข่าวสารเนี่ยกลายเป็นอาวุธสำคัญในทุกการต่อสู้ค่ะ สงครามข้อมูลจึงกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญในการต่อสู้แล้วก็ดำเนินไปยังจุดหมายในเกมนี้ค่ะ ระบบการเล่นของเกมนะคะ ระบบการเล่นของเกมนี้เนี่ยก็คือความธรรมดาที่ได้พบแบบพบในมาตรฐานเกม Action Open World ทั่วไปอะภารกิจส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ซับซ้อนแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดิมๆมาก ทำให้การเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะ เพราะว่ารูปแบบการเล่น Open World เนี่ยมันอาจจะซ้ำๆซ้ำๆมาจนเรารู้แล้วอะคือทุกเกมพอ Open World ปุ๊บก็จะมาอีดอปแบบเนี้ยแบบเดียวกันเกือบทั้งสิ้น ซึ่งเกมเนี้ยก็เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนดีในเกมที่เพิ่มเข้ามาที่เรียกได้ว่าดีมากๆ นั่นก็คือ เอ็น พี ซี ค่ะ เราเนี่ยสามารถหาคนในในเมืองในอะไรเงี้ยนะคะ มาแบบเรียกได้ว่าแทบทุกคนในเมืองสามารถมาร่วมนะคะ เป็นคณะต่อต้านของเราได้ค่ะ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ตามต้องการ คือเราจะเปลี่ยนเป็นใครที่เราเลือกเข้ามาในทีมของเราก็ได้นะคะ เราสามารถเล่นเป็นตัวละครนั้นได้ทุกคนนะคะ โดยที่แบบว่าเราอาจจะเลือกตัวละครให้สอดคล้องกับภารกิจหรือเลือกที่เราชอบก็ทำได้ค่ะ
And that fella over there? Proper bellend. Come on, come at me. He'll crack your skull just for looking at him funny.
จุดที่น่าสนใจอีกเรื่องของระบบ ตัวละครในเกมนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีที่มาที่ไป เขาก็จะมีเรื่องราวของเขา มีความชอบ มีความสามารถที่แตกต่างกัน ซึ่งฐานข้อมูลของบุคคลในเกมนี้เขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็น่าสนใจค่ะ แค่เดินผ่านแล้วก็อ่านเรื่องราวของพวกเขาได้เนี่ย เราก็สนุกแล้ว เช่นคนแก่ที่มี skill ปวดหลัง หรือว่าว่าหนุ่มนักดนตรีอะไรแบบเนี้ย <laughs> บางทีเราอ่านแล้วเราก็จะขำ skill ของพวกเขานะ เออ หรือแม้แต่ว่าแบบ นักพนันอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> มันมีนะบางคนนะเป็นผู้เฒ่าแต่มี skill นักพนันเนี้ยก็กลายเป็นคนสำคัญได้นะ เพราะ skill ของเขาเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงอย่างดีให้กับคณะต่อต้านได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทุกคนก็เป็นประโยชน์ในตัวเองนะคะ เพราะว่าทุกคนคือแกนนำนั่นเองค่ะ
Open your eyes and take a look around. Look here. Look at him. No, not him. Him.
ใช่ค่ะ ทุกคนเนี่ยคือแกนนำนะ ก็คือความหมายของเกมค่ะ จิตใจที่สู้โดยไม่ขาด ต่ออำนาจอยุติธรรมนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานอันดรใดก็ตามนะ เราทุกคนเนี่ยควรมีสิทธิ์เท่าเทียมกันค่ะ อำนาจกฎหมายควรใช้ไปในทางที่ถูกต้อง ความเป็นคนควรจะเท่ากัน ทุกความคิดก็ควรจะเท่ากัน บริบทจากการกดขี่จากผู้มีอำนาจเราเนี่ยไม่สามารถทำให้หายไปจากสากลโลกได้อะค่ะ จากที่เราเรียนรู้ในประวัติศาสตร์มาเนาะ อยุติธรรมเนี่ยจะเกิดใหม่แล้วก็แกร่งขึ้นทุกครั้ง เช่นกันนะคะ ความชอบธรรมก็จะกลับมาแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้น ตามทุกครั้งค่ะ เวลาเนี่ยมันก็จะวนลูปไปแบบเนี้ยไม่จบไม่สิ้นค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ อำนาจเนี่ยก็คืออหังการนั่นเอง ที่เมื่อวางใส่บุคคลใดก็ตาม หัวใจวิธีคิดเขาก็มีสิทธิ์เปลี่ยนไปได้ทันทีค่ะ เราคงได้แต่ภาวนาเท่านั้นแหละค่ะว่าความชอบธรรมเนี่ยจะอยู่ในที่ที่ควรจะเป็น อำนาจก็ควรจะอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องก่อตั้งคณะต่อต้านในแบบเกม Watch Dogs Legion นั่นเองค่ะ เกาลัดให้แปดเต็มสิบนะ เออ ระบบการเล่นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าเกาลัดรู้สึกชอบการนำเสนอเนื้อหา แล้วก็แนวคิดของเขาค่ะ แล้วก็ตัวละครที่แบบว่าสามารถเลือกใครมาเข้าทีมก็ได้ในเมืองอะไรเงี้ย เกาลัดรู้สึกว่าโอเค แล้วก็ทำได้ดีมากนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เฮ้ย วางขวดน้ำไว้ตรงนี้
This had better be fucking good.
Watch Dogs Legion. Available March sixth, twenty twenty. Check out the Watch Dogs Legion one oh one trailer.